ขอบคุณค่ะชอบเอชสำหรับการทำซีดีว์คแรกของเราหรือเปล่าเป็นรางวัลใหญ่ด้วยชอบ,ชอบขอบคุณครับขอบคุณค่ะเราเป็นน้องใหม่ค่ะดูง่ายว่าสาวดีใจนะคะดีใจดีใจด,ดีใจธรจรมดาคเร,รียกว่าหายเหนื่อยไหมคะที่บอกว่ากว่าจะเลี้ยงดูมาได้ขนาดนี้ก็ยังเหนื่อยอยู่ครับเพราะว่ากินเก่งครับ ต้องทากินเลี้ยงพวกมันนคะเรายังไงคะว่าเพราะว่าจริงๆนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่แบบว่ากาคือต้องบอกว่าก็พีดแบทเด็ซีรีส์ก็เป็นเป็นวายเรื่องแรกของเชนสองห้าหกหนึ่งนะคะเราก็เริ่มต้นกันมาแบบเราก็ไม่รู้อะไรเลยเรียกว่าลองผิดลองถูกแล้วกันแต่ก็ดีใจค่ะที่สุดท้ายแล้วผลตอบรับกลับมาทุกคนชอบ ทุกคนมีความสุขกับซีรีส์ของเราแล้วก็มีความสุขกับเด็กๆทั้ง12คนก็ต้องขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนทุกส่วนเนาะที่ทําให้ดีใจที่ซ<ด>ีรีส์ประสบความสำเร็จมาเป็นแบบนี้ค่ะค่ะผู้หลักหน่ว่าเป็นยังไงบ้างใ,ใจไหมคะค,ครับผมก็ดีใ,ใจครับที่ซีรีส์ของพวกเราเนี่ยได้เป็นนึงซีรีส์แห่งปีก็ดีใจสุด คุณไม่ออกเลยเด้วพูดจิกหลังยังไงอะไรเอาแต่พูดเลยก็ก็ดีใจดีใจมากๆนะครับแล้วก็ดีใจสองแดงวันนี้โอ้วันนี้เขาได้ดับเบิ้ลแต่พอไม่เอาแล้วเป็นนางงามสองตำแหน่งเป็นอซีรีส์แห่งปีแล้วก็อัศจรรย์นิ่มนะครับแล้วก็ที่เบียบสองเนี่ยกำลังจะมาเรื่องนี้ทุกคนที่รอคอยเนี่ยบอกเลยว่า มาหนักแน่แล้วยังแซ่บเหมือนเดิมนะครับไม่ต้องกลัวและนอกจากนั้นเรายังมีโปรเจกต์อื่นที่ก็ลังจะมาด้วยนะอันเช่าว่าเราเริมีเองจำเกี่ยวกับเราใช่หม่ใช่ค่ะใช่ค่ะอันนี้ได้ว่าเราจะได้แบบต้อมพีน่าจะรับชมความสนุกแบบเต็มเราเราจะเริ่มต้นกับบอยเจอร์นี่ก่อนนะคะเพราะจากพี่เบ๊บหนึ่งตอนนั้นเราก็มีบอยเจอร์นี่หนึ่งอันนี้เราก็มีบอยเจอร์นี่ก่อนจะเป็นรายการที่จะพาพวกเราสองคนไปร่วมสนุกกัน แล้วก็จะนำส่งไปสู่พีเบสองค่ะส่วนที่เว็บหนึ่งตอนนี้ก็มีการไปทำเป็นพีเพ็บเอมูฟวี่เรารีดเป็นมูฟวี่ครับหวังว่าทุกๆคนก็น่าจะชอบใจใครที่แบบคิดถึงนะครับความทรงจำเมื่อความประทับใจเมื่อประมาณ1นปีที่แล้วก็กลับมาร่วมราลึกกันนะครับแล้วก็ครบรอบหนึ่งปีเหมือนกันครับพ i เพลบเฟิร์สแอนนิวอัลเซอรี่ครับเรเวลล์คราวนี้เราก็จะกลับมาในวันที่ ตรงกับวันที่เราเฟิร์สทีมีครับ17 November นะครับก็จะเป็นอีเวนต์ใหญ่อีกครั้งหนึ่งของน้องๆทั้ง12เลเวล up ค่ะเลเวล up ทุกอย่างมันจะต้องถูก up ขึ้นน้องๆก็ต้องเก่งขึ้นต้องต้องซ้อมหนักมากบอกเลยซ้อมหนักมากแล้วค็มเม้นต่หน้าสื่อและโชว์ทุกอย่างใหม่หมดครับน้างหลทางเด็ท่เม็ดอบแล้วมันจะมีอะไรที่เราสามารถคาดเราได้ไหม บอกเลยว่าเดาไม่ได้มันจะมีทิศทางไหนที่แบบว่าแบบที่ชาวเด็กได้แบบคาดเดากันแล้วพอได้ไหมคะแอบสปอยนิดหน่อยได้ตัวละครตัวละครทุกตัวก็ต้องเติบโตตัวละครที่หายไปก็จะกลับมา แล้วก็ยังมีตัวละครใหม่ๆเพิ่มด้วยใช่รวมไปถึงชีวิตคู่มันก็ต้องมันก็ต้องมีกระทบกระทั่งมีปัญหามีรักกันร้องมันก็ต้องมีกันบ้างหรือว่อาจจะมีเลิกราโอ้โหเฮ้ยคู่ไหนเนาะสปอยใหญ่เลยอาจะอาจะเพลินเราเราทำขับไฟเด่ยซีรีส์มาเยอะมากเราเข้าใจนะชีวิตคู่เนาะมีหลายคู่ด้วยไม่รู้แหละคู่ไหนแต่คลาจะไม่มีการหักมุมใช่อ่ะ อะไรนะครับสุดท้ายจะไม่มีการขังวอาจจะหักอาจจะหักตั้งแต่ EP แรกก็ได้คือถามมากไม่ได้เพราะว่าฉายาค่ายเชนสองห้าหนึ่งคือแก้วมังกรแค่วันนี้เม็ดมาตลอดปล่อยทีเดียว3ของขวัญเลยนะอ่ะอะสุดท้ายนะคะให้ฝากหน่อยกับแฟนนะคะดค่ะพี่พาวเวลดีกว่าพี่พาวเวลดีกว่าอยากดูคนร้องไห้ไหมอยากอยากดูคนร้องไห้ไหม ครับก็ยังไงฝากพ i ดเว็บ The s ซีรีส์ด้วยนะครับเดี๋ยวเรากำลังจะมีซีซั่นสองก็ฝากอันนั้นด้วยแล้วบอยช j อร์นี่นะครับพ i ดเว็บ The m มูฟว่แล้วก็พ i ดเว็ f First Anniversary แล้วนะครับ p r e s e n t ์เดอ i บัดอิครับผมฝากด้ครับขอบคุณครับ